คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬา วันนี้ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุลินีมุทากลิน ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อว่าด้วยการทำแรงงานให้เป็นผู้หญิง หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Feminization of the Labor Force ค่ะ การทำแรงงานให้เป็นผู้หญิงเนี่ยก็กล่าวถึงอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงาน ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญทางเศรษฐกิจมหภาคในหลายประเทศ เนื่องจากอัตราการมีส่วนร่วมของผู้คนในงานที่มีรายได้เนี่ยจะมีส่วนช่วยเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ และก็ความอยู่ดีกินดีทางวัตถุ ดังนั้นเนี่ยอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงาน ที่เราเรียกกันว่า labor force participation rate เนี่ยจึงเป็นสัดส่วนของประชากรวัยทำงานที่ทำงานหรือกำลังมองหางานเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดสุขภาพทางเศรษฐกิจมหภาคอย่างหนึ่ง อย่างไรก็ตามอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังงานของผู้หญิงเนี่ยที่เพิ่มขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ในเกือบทุกประเทศที่มีการบันทึกข้อมูลก็เป็นสิ่งที่มีความน่าสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจากในอดีตเนี่ยอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยมักต่ำกว่าผู้ชาย และก็ยังคงล้าหลังอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้ชายอยู่ การมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงที่เพิ่มขึ้นเนี่ย จะมีส่วนช่วยขยายฐานภาษี และก็ช่วยกระตุ้นอุปทานแรงงานโดยรวมเป็นการชดเชยประชากรผู้สูงอายุเมื่อสังคมเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยซึ่งมีผลกระทบในเชิงลบต่อเงินสาธารณะแล้วก็มาตรฐานการครองชีพ นักสตรีนิยมเนี่ยตีความการบรรจบกัน ของอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยว่าเป็นความก้าวหน้า การทำงานเนี่ยทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีรายได้เป็นอิสระลดการพึ่งพาผู้ชาย เพิ่มความภาคภูมิใจในงานของตัวเอง แล้วก็ส่งเสริมให้ผู้หญิงเนี่ยมีส่วนร่วมในด้านอื่นๆของชีวิต เช่นด้านการเมือง การทำให้แรงงานกลายเป็นผู้หญิงหรือ Feminization of labor เนี่ยได้รับ การชื่นชมอย่างกว้างขวาง ธนาคารโลกและองค์กร เพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติเนี่ยมองว่าความก้าวหน้าปรากฏการณ์นี้เป็นความก้าวหน้าสู่ความเท่าเทียมกันทางเพศเนี่ยเป็นพัฒนาการที่ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ แล้วก็ส่งเสริมพลังอำนาจและการเติบโตเศรษฐกิจของผู้หญิงนะคะ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยอัตราการมีส่วนร่วมกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยก็ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะในทุกประเทศดังที่กล่าวมาแล้ว ในขณะที่อัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของชายเนี่ยคงที่หรือลดลง ก็เลยทำให้เกิดการบรรจบกันระหว่างอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของทั้งสองเพศนะคะ แม้ว่ายังคงมีช่องว่างเนี่ย ที่สำคัญอยู่ระหว่างอัตราแรงการมีส่วนร่วมในแรงงานของทั้งสองเพศอยู่ก็ตามนะคะ การเติบโตของการที่ผู้หญิงมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานในประเทศพัฒนาแล้วอย่างเช่นองค์กรเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือ โอ อี ซี ดี เนี่ยหลักๆส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ปัจจัยที่อธิบายการเติบโตขึ้นของการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงครอบคลุมตั้งแต่ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจสังคมและประชากรศาสตร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับอุปทานแรงงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มขึ้นของการมีส่วนร่วมของสตรีที่แต่งงานแล้วและอุปสงค์ต่อแรงงานของผู้หญิงซึ่งถูกเรียกว่าเป็นการปฏิวัติแห่งยุคสมัยปัจจัยสำคัญประการหนึ่งก็คือปัจจัยทางด้านอุปสงค์ในการขยายตัวของงานด้านธุรการและงานบริการซึ่งส่งผลให้ผู้หญิงเนี่ยมีงานทำมากขึ้นเพราะผู้หญิงจะกระจุกตัวอยู่ในหมวดงานธุรการและก็งานบริการการบรรจบกันนี้เนี่ยยังได้รับการหนุนจากอัตราที่คงที่หรือลดลงของการมีส่วนร่วมของกำลังแรงงานของผู้ชาย ทั้งนี้นักสตรีนิยมเนี่ย บางกลุ่มเนี่ยก็จะมองว่าการที่ผู้หญิงเข้ามามีบทบาทในกำลังแรงงานเนี่ยถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่นำไปสู่ความเท่าเทียมกันทางเพศโดยนักสตรีนิยมรุ่นก่อนเนี่ยได้กวาดล้างอุปสรรคทางด้านสถาบันวัฒนธรรมและสังคมที่ขัดขวางการทำงานของผู้หญิงและก็การเติบโตทางเศรษฐกิจก็ทำหน้าที่ส่วนที่เหลือแทนก็คือกระตุ้นให้มีการจ้างงานผู้หญิงมากขึ้นส่วนปรากฏการณ์ที่ว่าเพดานกระจกก็คือ glass ceiling ที่ จำกัดไม่ให้ผู้หญิงก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงเนี่ยก็ยังคงมีอยู่และภาระงานบ้านเนี่ยก็ยังคงไม่เท่าเทียมกันแต่นักสตรีนิยมที่มองโลกในแง่ดีเนี่ยกลุ่มนี้ก็คาดว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะจางหายไปเมื่อผู้หญิงรุ่นปัจจุบันเนี่ยก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นและผู้ชายจำนวนมากขึ้นเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้ามาแบ่งปันภาระงาน บ้านที่ไม่ได้รับผลตอบแทนมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนักสตรีนิยมอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คัดค้านมุมมองที่มองโลกในแง่ดีดังที่ได้กล่าวไปแล้วนี้เนี่ยโดยแย้งว่าแนวคิดเนี่ยมันมีมายาคติบางอย่างเนี่ยซ่อนอยู่ในการที่จะอธิบายว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในกำลังแรงงานเยอะขึ้นเนี่ยจะนำไปสู่ความเท่าเทียมกันทางเพศนะคะ นักสตรีนิยมกลุ่มที่มองเชิงวิพากษ์เนี่ยก็อธิบายว่าการตีความว่ามีแนวโน้มที่อัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ย เพิ่มขึ้นแล้วก็นำไปสู่ความก้าวหน้าในอนาคตเนี่ยถูกครอบคลุมไปด้วยมายาคติเกี่ยวกับบทบาททางเศรษฐกิจของผู้หญิงทั้งในอดีตและปัจจุบันนะคะมายาคติต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายว่าเขาวิพากษ์มายาคติเหล่านี้ยังไงนะคะ มายาคติข้อแรกค่ะ คือการที่อัตราการมีส่วนร่วมกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยสูงขึ้นเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ใหม่ ถือเป็นความก้าวหน้า แต่คนที่วิพากษ์เนี่ยก็บอกว่าในสภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอ้อัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงที่สูงขึ้นเนี่ยมันเกิดมาในหลายยุคสมัยเนี่ยก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าถูกบดบังด้วยการประเมินงานของผู้หญิงที่ต่ำเกินไป ในอดีตเนี่ยอัตราการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในกำลังแรงงานเนี่ยสูงกว่าที่ประเมินกันโดยทั่วไปนะคะ แนวคิดหรือมายาคติที่ว่านี้ก็ก่อให้เกิดการตั้งสมมติฐานเส้นโค้งรูปตัว ยู นะคะที่เชื่อมโยงการมีส่วนร่วมของสตรีเนี่ยกับรายได้ประชาชาติไอ้เส้นโค้งรูปตัว ยู ที่ว่าเนี่ย นักสตรีนิยมโดยเฉพาะนักสตรีนิยมคนสำคัญคือคอร์เดียโกลดินนะคะซึ่งได้รับรางวัลโนเบลในสาขาเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็เป็นคนช่วยตั้งสมมติฐานรูปตัว ยู สมมติฐานรูปตัว ยู ก็คืออัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะ จี ดี พี per capita เนี่ยจะมีผลสัมพันธ์กับการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงนะคะเมื่อเวลาผ่านไปในประวัติศาสตร์ในประเทศหนึ่งๆเนี่ยก็จะมีลักษณะตัว ยู นะคะคือก่อนหน้าที่หนังสือบุกเบิกของโกลดินเนี่ยจะได้รับการตีพิมพ์ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยนักวิจัยส่วนใหญ่ก็ได้ศึกษาข้อมูลจากศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้วก็สรุปว่ามีความสัมพันธ์เชิงบวกที่ชัดเจนระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจกับจำนวนผู้หญิงที่มีงานทำกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเมื่อเศรษฐกิจเติบโตผู้หญิงก็มีงานทำมากขึ้นอย่างไรก็ตามเนื่องจากข้อมูลเก่าๆเนี่ย แทบไม่ได้รับการศึกษาความสัมพันธ์นี้เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนในระยะยาวข้อสังเกตของโกลดินหรือมายาคติที่นักกลุ่มวิพากษ์วิพากษ์ก็คือโกลดินอธิบายว่าอัตราการจ้างงานของผู้หญิงเนี่ยมักถูกระบุอย่างไม่ถูกต้องในข้อมูลที่มีอยู่ตัวอย่างเช่น เป็นเรื่องปกติที่อาชีพของผู้หญิงเนี่ยมักจะถูกระบุว่าเป็นภรรยาหรือเป็นแม่บ้านในสัมมโนประชากรแล้วก็บันทึกสาธารณะถึงแม้ว่าผู้หญิงพวกนี้จะแต่งงานแล้วก็ตามก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเธอเนี่ยไม่ได้ทำงานอื่นนอกจากงานบ้านนะคะก็หมายความว่า ผู้หญิงเหล่านี้ความจริงแล้วเนี่ยก็ทำงานเคียงข้างผู้ชายหรือสามีในภาคเกษตรหรือธุรกิจของครอบครัวในรูปแบบต่างๆอยู่แล้วผู้หญิงบางคนก็ยังทำงานในอุตสาหกรรมในครัวเรือนที่ผลิตในครัวเรือนแต่ว่างานของพวกเธอเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกไว้อย่างถูกต้องใน บันทึกทางประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นด้วยการรวบรวมข้อมูลใหม่เนี่ยโดยการใช้การสำรวจประวัติศาสตร์ในอดีตสถิติอุตสาหกรรมและการสำรวจสัมมโนประชากรเนี่ยโกลดินก็สามารถแก้ไขข้อมูลการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงนะคะแล้วก็ยืนยันว่าสัดส่วนของผู้หญิงในกำลังแรงงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นั้นเนี่ยสูงกว่าที่แสดงในสถิติอย่างเป็นทางการนะคะ ทั้งยังอธิบายว่าตลอดกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของสตรีวัยผู้ใหญ่มีลักษณะเป็นรูปตัวยูนะคะ กล่าวคือเมื่อรายได้ต่ำมากและเมื่อภาคเกษตรมีอิทธิพลเนี่ยผู้หญิงจะอยู่ในกำลังแรงงานเป็นส่วนใหญ่อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว บางครั้งพวกเธอก็เป็นแรงงานรับจ้าง แต่บ่อยครั้งเนี่ยผู้หญิงพวกนี้ก็เป็นแรงงานที่ไม่ได้รับค่าจ้างในฟาร์มของครอบครัวและธุรกิจในครัวเรือน ซึ่งมักจะทำงานที่บ้าน แต่เมื่อรายได้ของสังคมส่วนใหญ่เพิ่มขึ้นหรือพวก จี ดี พี growth rate เนี่ยเพิ่มขึ้น ก็มักจะทำให้เกิดผลการขยายตัวของตลาด มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ อัตราการมีส่วนร่วมในแรงงานของสตรีก็จะลดลง งานของผู้หญิงมักจะถูกซื้อโดยครัวเรือนโดยปริยาย ก็คือผู้หญิงจะถอยกลับไปสู่บ้าน แม้ว่าชั่วโมงการทำงานของพวกเธอเนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ การลดลงของอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยเป็นผลมาจากรายได้ที่เกิดใน นอกบ้านก็คือในตลาดในภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้รับแรงสนับสนุนเนี่ยจากการลดลงของราคาสินค้าที่ผลิตในบ้าน แล้วก็ลดความต้องการแรงงานสตรีในภาคเกษตรลง แม้ว่าค่าจ้างของผู้หญิงจะเพิ่มขึ้นแต่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วพวกนี้จะถูกห้ามไม่ให้ทำงานนอกบ้าน ตามธรรมเนียมของสังคม หรือความชอบของนายจ้าง ดังจะเห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงเส้นโค้งรูปตัวยูเนี่ยจะลดลงและเมื่อการพัฒนาดำเนินไประดับการศึกษาก็จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มประชากรชายก่อนในหลายประเทศเนี่ยระดับการศึกษาของผู้หญิงจะเพิ่มขึ้นตามมาในภายหลัง ดังนั้นเนี่ยรายได้เนี่ยจะยังคงเพิ่มต่อไปแต่ความเหนือกว่าของผลิตภาพโดยเปรียบเทียบเนี่ยของผู้ชายจะคงดำรงอยู่ต่อไปอีกระยะหนึ่งซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะส่งผลทำให้ระดับการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยลดลงอีกนะคะจนเมื่อระดับการศึกษาของผู้หญิงเพิ่มขึ้นหลังจากระดับประถมศึกษา คือเมื่อผู้หญิงเนี่ยได้รับการศึกษาในระดับมัธยมและก็สามารถได้งานในภาคธุรกิจเนี่ยอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อการศึกษาของผู้หญิงดีขึ้นและมูลค่าเวลาของผู้หญิงในตลาดเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็เมื่อเทียบกับราคาสินค้าเนี่ยพวกเธอเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่กำลังแรงงานที่ได้รับค่าจ้างก็ดังจะเห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงของเส้นโค้งรูปตัว ยู ที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากที่ลดลงเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น กระบวนการนี้ชี้ให้เห็นถึงการลดลงของการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิง ในช่วงลดลงของตัว ยู เนี่ยจะชี้ให้เห็นในทางเศรษฐศาสตร์ว่าผลกระทบทางด้านรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยส่งผลอย่างมากนะคะ ประกอบกับผลกระทบทางด้านการทดแทนเนี่ยเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นในช่วง ลดเนี่ยเป็นแบบนี้ ส่วนในช่วงการเพิ่มขึ้นของตัว ยู ตอนปลายที่มีผู้หญิงเข้าร่วมกำลังแรงงานเพิ่มขึ้นเนี่ยในทางเศรษฐศาสตร์จะพบว่าผลกระทบทางด้านการทดแทนมีอิทธิพลเหนือกว่าผลกระทบทางด้านรายได้นะคะ ความน่าสนใจนะคะของคำอธิบาย pattern รูปตัว U ของการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ย เกิดขึ้นจากงานของโกลดินนะคะกรณีศึกษาของโกลดินเนี่ยก็คือกรณีศึกษาของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไอ้รูปแบบ pattern ตัว U พวกนี้ก็ยังใช้อธิบายประเทศอื่นๆนะคะเป็นรูปแบบ pattern ที่เรียกว่าเป็น pattern ทั่วไปที่อธิบายอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงนะคะแม้นว่านะคะกลุ่มที่วิพากษ์อธิบายว่า แม้นว่าปัจจัยหลายประการที่โกลดินใช้อธิบายหรือสตรีนิยม กลุ่มที่เชื่อในตัว U ในอัตราการมีส่วนร่วมของแรงงานของผู้หญิงอธิบายปัจจัยพวกนี้เป็นเพียงสมมติฐานนะคะและเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยกลุ่มที่โต้แย้งก็อธิบายว่านักวิจัยได้เสนอว่าไม่ใช่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่จะมีความสัมพันธ์กับอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงเท่านั้นแต่มันมีองค์ประกอบอื่นๆน่ะที่ทำให้อัตราการมีส่วนร่วมในแรงงานของผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ได้มี pattern รูปตัว U ก็ได้นะคะตัวอย่างเช่นนะคะงานของเบเนเรียเนี่ยอธิบายว่าความต้องการของแรงงานหญิงในอุตสาหกรรมบางประเภทโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เน้นการส่งออกเช่นอุตสาหกรรมสิ่งทอเครื่องนุ่มห่มเนี่ยซึ่งเป็นแนวโน้ม ที่จะจ้างงานผู้หญิงมากเนี่ยในประเทศกำลังพัฒนาก็เป็นส่วนหนึ่งของกระแสโลกาภิวัตน์ซึ่งมีการ relocation การผลิตพวก export processing zone เนี่ยที่เน้นการใช้แรงงานผู้หญิงเนี่ยปรากฏการณ์นี้เนี่ย จะทำให้แรงงานที่เป็นผู้หญิงในอุตสาหกรรมการผลิตบางประเภทเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะไม่ได้ลดลงเป็นรูปตัว U แบบที่ โกลดินอธิบายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏการณ์นี้อาจจะทำให้รูปตัว U ยังอยู่ก็ได้แต่รูปตัว U ในประเทศที่เน้นอุตสาหกรรมการส่งออกในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยอาจจะทำให้รูปตัว U แคบลงหรือไม่มีเลยก็ได้ในภูมิภาคที่อุตสาหกรรมที่เน้น การผลิตที่ใช้ผู้หญิงเนี่ย มีอิทธิพลมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มในอัตราการมีส่วนร่วมของแรงงานของผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเกิดก่อนที่เศรษฐกิจจะเริ่มเปลี่ยนเข้าสู่ อุตสาหกรรมแล้วก็เข้าสู่ภาคบริการอย่างที่โกลดิ้งอธิบายก็ได้ก็คืออาจจะมีรูปตัว U แต่รูปตัว U อาจจะมีโค้งซึ่งแคบเข้าหรืออาจจะไม่มี pattern รูปตัว U ก็ได้เพราะว่า ผู้หญิงเนี่ยในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีจำนวนเยอะในพวกอุตสาหกรรมที่เน้นการส่งออกในประเทศกำลังพัฒนานะคะเป็นมายาคติข้อแรกนะคะส่วนมายาคติข้อที่สองนะคะซึ่งกลุ่มเฟมินิสต์ที่วิพากษ์แนวคิดที่มองโลกในแง่ดีมากเกินไปนะคะของเฟมินิสต์อีกกลุ่มที่เชื่อว่าอัตรากำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยเมื่อเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะ ส่งผลนะคะให้มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเหมือนเส้นตรงที่พุ่งไปข้างหน้าพวกที่วิพากษ์เนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้พุ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องเสมอไปบางครั้งมันก็มีการถอยหลังกลับนะคะอย่างเช่น การหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากของแรงงานหญิงในช่วงเวลาของการ ที่มีสงครามอย่างเงี้ยเพราะผู้ชายเนี่ยออกไปสนามรบก็ต้องดึงผู้หญิงอ่ะ เข้ามาสู่กำลังแรงงานเนี่ยในภาวะหลังสงครามเนี่ยก็ยังมีการย้อนกลับก็คือผู้หญิงที่เคยออกมาสู่กำลังแรงงานเนี่ยก็ต้องย้อนกลับเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกำลังแรงงานอีกต่อไปเพราะแรงงานผู้ชายเนี่ยก็กลับเข้ามาแทนที่แรงงานผู้หญิงเพราะฉะนั้นแนวคิดการมองอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังงานของผู้หญิงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเส้นตรงพุ่งไปข้างหน้าหรือบางช่วงในภาวะเศรษฐกิจถดถอยอะค่ะก็อาจจะมีการจ้างแรงงานหญิงน้อยลงนะคะเนื่องจากโดยปกติเนี่ยในสังคมก็จะมองว่าผู้ชายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะภาษาอังกฤษก็เรียกว่า male breadwinner นะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็เป็นแรงงานสำรองเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยก็จะถูกผลักอะออกไปจากตลาดแรงงานแล้วก็เปิดโอกาสให้ตำแหน่งแรงงานที่ ยังมีอยู่อย่างจำกัดในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยเป็นของแรงงานผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจครั้งใหญ่เนี่ยตกต่ำเนี่ยที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เพียงกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มศาสนาเท่านั้นที่สนับสนุนการทำงานเป็นของผู้ชายเป็นหลักเนี่ยแม้แต่กลุ่มที่เป็นสหภาพแรงงานหรือพรรคสังคมนิยมเนี่ยก็ยังออกกฎหมายนะคะต่อต้านการจ้างงานของผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเพราะเขามองว่าผู้หญิงพวกนี้จะออกมาแย่งนะคะงานของผู้ชายนะคะที่เป็นหัวหน้าในครัวเรือนเอ่อมาตรการต่างๆก็ประกอบไปด้วยการกำหนดโควต้าการจ้างงานห้ามการแต่งงานลดค่าจ้างของผู้หญิงนะคะแล้วก็ยกเลิกสิทธิประโยชน์การว่างงานของสตรีที่สมรสแล้วแล้วก็ย้ายผู้หญิงเนี่ยออกจากงานบริการบางประเภทแล้วก็ให้ผู้ชายเข้ามาแทนที่นะคะผู้หญิงก็สูญเสียเงินช่วยเหลือที่เกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมายาคติข้อที่สองนี่ก็คือการอธิบายว่าเอออย่าไปคิดว่าการที่ผู้หญิงมีอัตราส่วนร่วมในกำลังแรงงานเพิ่มขึ้นน่ะมันจะเป็นเส้นตรงพุ่งไปข้างหน้าคือเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเพราะจากประวัติศาสตร์มันก็มีการถอยกลับนะคะของการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงด้วยส่วนมายาคติข้อที่สามนะคะก็คือมายาคติที่เข้าใจว่าการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยจะนำไปสู่การเสริมพลังและความเป็นอิสระของผู้หญิงโดยออโตเมติกหรืออัตโนมัตินะคะมายาคติข้อนี้กลุ่มที่วิพากษ์ก็พยายามอธิบายว่าการทำงานเพื่อค่าจ้างในการที่ผู้หญิงอ่ะเข้าไปอยู่ในกำลังแรงงานเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ผู้หญิงพ้นจากภาระงานที่ไม่ได้รับค่าจ้างก็คือผู้หญิงก็ยังต้องทำงานนอกบ้านในขณะเดียวกันก็ทำงานในบ้านด้วยนะคะเฟมินิสต์จะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า double day คือการทำงานสองกะนะคะประการที่สองค่ะผู้หญิงที่ออกมาทำงานในกำลังแรงงานเนี่ยก็มักจะกระจุกตัวอยู่ในงานและภาคส่วน บางประเภทในตลาดแรงงาน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยได้รับค่าตอบแทนเนี่ยต่ำกว่าแรงงานชายมีสวัสดิการน้อยกว่าความก้าวหน้าในอาชีพก็น้อยกว่านะคะแล้วก็ status ทางสังคมเนี่ยก็จะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นมันก็เกิด ภาษาเฟมินิสต์ก็เรียก segregation sex segregation ในอาชีพนะคะ ประการที่สามที่เฟมินิสต์กลุ่มนี้วิพากษ์ก็คือการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงก็ไม่ได้รับประกันว่าผู้หญิงอ่ะจะสามารถเป็นคนควบคุมรายได้ของตัวเองได้นะคะบางครั้งเนี่ยรายได้ของผู้หญิงก็ถูก control โดยสามีหรือผู้ชายในบ้านหรือถ้าผู้หญิงเนี่ยออกมาทำงานนอกบ้านแล้วผู้หญิงนั้นยังโสดหรืออายุยังน้อยเนี่ยรายได้เนี่ยก็จะถูก control หรือควบคุมโดยพ่อหรือแม่นะคะเพราะฉะนั้นมายาคติข้อที่สามที่เราพูดก็คือการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงคือการออกมาทำงานนอกบ้านน่ะเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นแต่ไม่เพียงพอที่จะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยอยู่ในกำลังแรงงานทำงานนอกบ้านแล้วผู้หญิงจะสามารถมีอิสระได้จากการมีรายได้ของตัวเองมีการตัดสินใจของตัวเองได้นะคะเพราะว่ามันต้องอาศัยเงื่อนไขอื่นๆในเชิงโครงสร้างสังคมเงื่อนไขอื่นๆในเชิง วัฒนธรรมหรือนอร์มของสังคมด้วยนะคะ เออมายาคตินะคะทั้งสามข้อที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยค่ะก็ล้วนมีแก่นแกนของความเป็นจริงอยู่นะคะแต่การสรุปความทั่วไปแล้วก็การขยายตัวของมายาคติเหล่านี้จะบดบังมุมมองของเรานะคะเกี่ยวกับอดีตแล้วก็การตีความปัจจุบันของสถานะของผู้หญิงนะคะแล้วก็นำไปสู่การตีความแบบง่ายๆว่าอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยดำเนินไปในทิศทางรูปตัว ยู โดยอัตโนมัตินะคะก็คือเมื่อเศรษฐกิจเติบโต มีการเปลี่ยนแปลงจากเกษตรกรรมเข้าสู่อุตสาหกรรมและเข้าสู่ภาคบริการเนี่ยอัตราการจ้างงานของผู้หญิงที่อยู่ในระดับสูงในระยะแรกจากเกษตรกรรมเบื้องต้นเนี่ยจะลดต่ำลงนะคะแล้วก็ เข้าสู่อุตสาหกรรมเพราะแรงงานส่วนใหญ่เป็นผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยก็มักจะมี การไม่ออกไปทำงานนอกบ้านเนื่องจากถูกตีตราในเชิงสังคมว่าเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็ควรจะทำงานในบ้านนะคะเมื่อเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมเนี่ย ผู้หญิงก็จะทำงานลดลงแต่เมื่อกลับเข้าสู่ภาคบริการซึ่งต้องการพนักงานในภาคบริการมากขึ้นในพนักงานในออฟฟิศเนี่ยผู้หญิงก็จะมีการทำงานเพิ่มขึ้นนะคะการตีความเช่นนี้ก็ประเมินความสำเร็จของผู้หญิงในการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมกันเนี่ยต่ำหรือสูงเกินไปนะคะและก่อให้เกิดความประมาทเลินเล่อได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในอดีตเนี่ยการอยู่นอกกำลังแรงงานหมายถึงสี่สิ่งสำหรับผู้หญิงนะคะก็คือการต้องพึ่งพาผู้ชายทางเศรษฐกิจการขาดเสียงของตัวเองในเชิงสังคมและการเมืองการขาดการยอมรับทางเศรษฐกิจแล้วก็การแบกภาระงานบ้านและงานดูแลที่ไม่ได้รับค่าจ้างทั้งหมดนะคะแต่นักเศรษฐศาสตร์สตรีนิยมเนี่ยก็ได้เตือนถึงแนวคิดที่ว่าการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นในกำลังแรงงานของผู้หญิงแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยจะสามารถก่อให้เกิดความเป็นอิสระให้เสียงแก่ผู้หญิง ให้การยอมรับสร้างงานบ้านและงานดูแลร่วมกันกับผู้ชาย และก็ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของผู้หญิงเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าจะพิจารณาแบบนี้ไม่เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นนักเศรษฐศาสตร์ที่เป็นกลุ่มสตรีนิยมกลุ่มวิพากษ์กลุ่มนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมว่านอกจากการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานแล้วเนี่ยข้อกำหนดและก็เงื่อนไขการจ้างงานก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน รวมถึงบริบททางสังคมและวัฒนธรรมค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ว่าอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงในระดับสูงเนี่ย จะส่งผลดีต่อผู้หญิงหรือไม่นะคะ มันเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นแน่นอน แต่ก็ไม่เพียงพอนะคะ เงื่อนไขอย่างอื่นก็อาจจะต้องเป็นประเภทของงานนะคะ เงื่อนไขการทำงาน แล้วก็รวมถึงว่าทำในสังคมในครัวเรือนเนี่ยว่าผู้หญิงมีอิสระไหมในการควบคุมรายได้ของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การอภิปรายสั้นๆดังกล่าวเนี่ยก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าความก้าวหน้าเนี่ยไม่ได้ถูกรับประกัน โดยอัตโนมัติ และก็แนวคิดที่ว่าความเท่าเทียมกันทางเพศได้รับการรับรองและคุ้มครอง นับตั้งแต่การที่ผู้หญิงเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดแรงงานนะคะ ก็อาจจะเป็นมายาคติที่เป็นความเข้าใจผิดครั้งสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อในวันนี้เนี่ยเราก็ได้กล่าวคร่าวๆถึง Feminization of labor นะคะว่าเอ้ยอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิง หรือการทำกำลังแรงงานให้เป็นผู้หญิงเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญโดยเฉพาะในศตวรรษที่ ยี่สิบนะคะว่าผู้หญิงมีอัตราส่วนร่วมในกำลังแรงงานเพิ่มขึ้นแน่นอน โดยเฉพาะในประเทศที่ พัฒนาแล้วนะคะ แล้วก็ประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างประเทศที่เน้นอุตสาหกรรมการส่งออกอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว แต่เงื่อนไขเหล่านี้เป็นเงื่อนไขที่ จำเป็นแต่ไม่เพียงพอนะคะ เงื่อนไขที่ต้องสร้างขึ้นเพื่อเสริมให้การเข้าสู่กำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยมันมีศักยภาพที่จะช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยมีความเสมอภาคแล้วก็มีโอกาสมากขึ้นเนี่ยก็ต้องเพิ่มเงื่อนไขอื่นๆ อย่างเช่นประเภทของงาน หรือค่าจ้างเนี่ยควรจะมีช่องว่างระหว่างค่าจ้างประเภทที่ผู้หญิงทำงาน กระจุกตัวอยู่กับผู้ชายทำงานเนี่ยอย่าง ลดน้อยลงนะคะ ก็คือช่องว่างของค่าจ้างน้อยลง แล้วก็รวมถึง วัฒนธรรมทางสังคมเนี่ยก็ควรจะ มีในทิศทางที่ทำให้ความเท่าเทียมกันทางเพศเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ อันนี้ถึงเป็นเงื่อนไข ที่ เหมาะสมนะคะที่จะอธิบายได้ว่าอัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของผู้หญิงเนี่ยมันสำคัญแล้วก็ต้องมีองค์ประกอบอะไรเสริมบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ